เหรียญกระษาปณ์ที่ระลึก ในโอกาส หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีสถาบันที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน สถาบันที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน หรือ Council of State เป็นสภาที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้แต่งตั้งขึ้น เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ประกอบด้วยผู้ที่มีความรู้ความสามารถจากส่วนต่างๆ ทั้งราชวงศ์ ข้าราชการ และผู้ทรงคุณวุฒิประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาย มีหน้าที่ถวายคำปรึกษาและให้ความคิดเห็นต่างๆ ในการบริหารราชการแผ่นดิน และก็การร่างกฎหมาย ผลงานการร่างกฎหมายที่สำคัญของ Council of State ก็คือ ออกพระราชบัญญัติเกษียณอายุลูกทาสลูกไทย เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด คือกำหนดค่าตัวลูกทาสให้สูงตอนเด็ก แล้วก็มีค่าลดลงทุกปี จนหลุดพ้นเป็นไทยได้จนหมดประเทศเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ต่อมาประเทศนี้มีความจำเป็นจะต้องจัดระบบกฎหมายและการศาลให้เป็นที่ยอมรับ จึงโปรดเกล้าให้แต่งตั้งคณะกรรมการร่างกฎหมายขึ้นหลายคณะ ครั้นสมัยรัชกาลที่หก คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ได้ประกาศจัดตั้งกรมร่างกฎหมายสังกัดกระทรวงยุติธรรม แต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ย ก็โอนมาขึ้นกับคณะกรรมการราษฎรอีกครั้ง แล้วก็พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก คณะกรรมการกฤษฎีกาจึงกำเนิดขึ้น ซึ่งขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีมีหน้าที่ตรวจพิจารณาร่างกฎหมาย และยกร่างกฎหมาย กับให้ความเห็นทางกฎหมายแก่รัฐบาลและหน่วยงานของรัฐ ก็ถือว่าคณะกรรมการกฤษฎีกามีวิวัฒนาการมาจาก Council of State หรือสถาบันที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน ด้านหน้าเหรียญ กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบพลเรือน ทรงสายสร้อยแห่งขัตติยราชอิสริยาภรณ์ อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่ง มหาจักรีบรมราชวงศ์ และพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบจักรีปกติ พระพักตร์ตรง ด้านซ้ายมีพระประมาภิไธยย่อ จปร ภายใต้พระมหามงกุฎ ด้านขวา มีอักษรพระปรมาภิไธยย่อ ภปร ภายใต้พระมหามงกุฎ ด้านหลังเหรียญ กลางเหรียญมีรูปพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ด้านล่างมีข้อความบอกราคา ชิดวงขอบเหรียญเบื้องบน มีข้อความว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีสถาบันที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน วงเล็บ สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ข้อความถัดลงมา คือคณะกรรมการกฤษฎีกา วงเล็บ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เบื้องล่างมีข้อความว่าประเทศไทย พศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญนี้ประกาศใช้เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญ สิบ บาท ขนาด สามจุดสอง เซนติเมตร ส่วนเหรียญ สอง บาท ขนาด สองจุดสอง เซนติเมตร ถ้าสังเกตจากขอบของเหรียญ จะเห็นว่าเหรียญ สิบ บาท และก็เหรียญ สอง บาท มีสีที่แตกต่างกัน เนื่องจากว่ามีส่วนประกอบที่ต่างกัน เหรียญ สิบ บาท มีส่วนผสมของทองแดงกับนิกเกิล ซึ่งมีทองแดง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นิกเกิล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเหรียญ สอง บาท เป็นทองแดงนิกเกิลเคลือบไส้ทองแดง ก็หมายความว่าทองแดงเนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ นิกเกิล สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นไส้ทองแดงเสีย เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เหรียญ สิบ บาทจำนวนผลิต แปดแสนสิบเอ็ด เหรียญ เหรียญ สอง บาทจำนวนที่ผลิต หนึ่งล้านห้าแสนเหรียญ เหรียญ สิบ บาทผลิตน้อยกว่าเหรียญ สอง บาท ใครมีไว้ครอบครองก็ควรจะเก็บไว้ เพราะว่าผลิตไม่มาก